ค่ำคืนแห่งการตัดสินใจ ยามาซากิเคยโกะประธานหญิงเหล็ก แห่งยามาซากิกรุ๊ป ยืนสงบนิ่งกลางห้องประชุม ที่โอ่อ่าแต่เย็นเยียบ แสงไฟสีนวลสาดส่องใบหน้าเรียบเฉย ไร้ความรู้สึกของเธอดวงตาคมกริบ จับจ้องไปยังตัวเลขสีแดง บนจอโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่ ตัวเลขที่หมายถึงการปลดพนักงานหลายร้อยชีวิต เพื่อพยุงผลกำไรของอาณาจักรเทคโนโลยีชีวภาพ ที่เธอสร้างขึ้นด้วยสองมือ ดำเนินการตามแผน น้ำเสียงของเธอเฉียบขาด ปราศจากความลังเลใดๆราวกับกำลังสั่งการเรื่องดินฟ้าอากาศ ไม่ใช่ชะตาชีวิตของผู้คน ภาพตัดไปยังอีกมุมหนึ่งของมหานครโตเกียว คาวาซากิ อาคิระ ชายหนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปี กำลังเช็ดเหงื่อที่ไหลอาบใบหน้าคมเข้ม ร่างกายผอมบางแต่เต็มไปด้วยมัดกล้าม จากการทำงานหนักในไซต์ก่อสร้างขนาดมหึมาของ ยามาซากิกรุ๊ปเสียงเครื่องจักรดังกระหึ่ม กลบเสียงท้องร้องของเขาที่ว่างเปล่ามาตั้งแต่เช้า เขาอาศัยอยู่ในห้องเช่าแคบแพในชุมชนแออัด ถูกกดขี่จากหัวหน้างานที่เห็นแก่ตัว แต่กระนั้นดวงตาของอาคีระยังฉายแววซื่อตรงและมีน้ำใจ ต่อเพื่อนร่วมงานที่อ่อนแอกว่าเสมอ เช้าวันนั้น เคยโกะได้รับรายงานด่วนจากอิชิดะมาซาลุเลขานุการส่วนตัวมาดขรึม มีกลุ่มคนงานประท้วงเรื่องค่าจ้าง และความปลอดภัย ที่ไซต์งานหลักครับ ท่านประธานเคอโกะปลายตามองเอกสารในมืออย่างไม่ใส่ใจ จัดการขั้นเด็ดขาด อย่าให้เรื่องเล็กน้อยพวกนี้มาเป็นข่าวได้ ไม่กี่วันต่อมา เสียงกรีดร้องและเสียงเหล็กถล่มดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วบริเวณไซต์ก่อสร้างหลัก นั่งร้านขนาดใหญ่พังทลายลงมาอย่างไม่คาดฝัน ฝุ่นควันตลบอบอวนบดบังทัศนวิสัย เศษวัสดุกระจัดกระจายเกลื่อนกลาด ผลพวงจากการลดต้นทุนด้านความปลอดภัย ที่เคยโกอนุมัติไปเองกับมือคนงานจำนวนมากบาดเจ็บสาหัส บางคนถึงกับเสียชีวิตอาคิระ ซึ่งทำงานอยู่ไม่ไกลนัก รอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด เนื้อตัวมอมแมมเต็มไปด้วยฝุ่นเลือด จากบาดแผลถลอก แต่เมื่อได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ แผ่วเบายามาซากิกรุ๊ป เสียงเครื่องจักรดังกระหึ่ม กลบเสียงท้องร้องของเขาที่ว่างเปล่ามาตั้งแต่เช้า เขาอาศัยอยู่ในห้องเช่าแคบ ในชุมชนแออัด ถูกกดขี่จากหัวหน้างานที่เห็นแก่ตัว แต่กระนั้นดวงตาของอาคิระยังคงฉายแววซื่อตรง และมีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมงานที่อ่อนแอว่าเสมอ เช้าวันนั้น เคยโกะได้รับรายงานด่วนจากอิชิดะ มาซารุเลขานุการส่วนตัวมาดขรึม เขาก็ไม่ลังเลที่จะเสี่ยงชีวิตฝ่าเข้าไปในซากปรักหักพัง เพื่อช่วยเพื่อนคนงานคนหนึ่งที่ขาถูกเหล็กทับติดอยู่ ภาพอาคิระอุ้มร่างเพื่อนคนงานที่หมดสติออกมาจากกองเหล็ก ถูกบันทึกไว้ได้ โดยนักข่าวอิสระคนหนึ่งที่แอบเข้ามาในพื้นที่ มันกลายเป็นข่าวเล็กๆในโลกออนไลน์ แต่ก็เพียงพอที่จะสร้างความขุ่นเคืองใจให้ยามาซากิเคยโกะอย่างมาก ใครคือเด็กคนนั้น เคยโกะถามอิชิดะเสียงเย็น ขณะมองภาพอาคิระในแท็บเล็ต จัดการเรื่องนี้ให้เงียบที่สุด จ่ายเงินให้เขา และให้เขาย้ายไปทำงานที่อื่น อย่าให้ปากมากอีก อิชิดะรับคำสั่ง เขานัดพบอาคิระที่ร้านกาแฟเล็กใกล้ใกล้สายงาน นี่คือเงินชดเชยจากบริษัท และเป็นค่าปิดปาก อิชิดะยื่นซองเอกสารหนาให้อาคิระ อาคิระมองซองเงินนั้นด้วยแววตาที่อ่านไม่ออก ก่อนจะผลักมันกลับไป ชีวิตเพื่อนผมไม่ใช่สินค้า ผมไม่ต้องการเงินของคุณ ผมต้องการความรับผิดชอบและความยุติธรรม คำพูดของเขาหนักแน่นและเด็ดเดี่ยว สร้างความประหลาดใจระคนขุ่นเคืองให้อิชิดะอย่างมาก เมื่ออิชิดะกลับมารายงาน เคยโกะรู้สึกเหมือนถูกตบหน้า กล้าดียังไง ไอเด็กกรรมกรนั่น ความโกรธปะทุขึ้นในใจ แต่ลึกๆแล้วเธอกลับรู้สึกทึ่งในความกล้าหาญของเด็กหนุ่มที่ดูเหมือนมดปลวกในสายตาเธอ ดี ในเมื่อมันอยากจะเล่นเกม ฉันก็จะเล่นกับมัน รอยยิ้มเย็นเยียบปรากฏขึ้นที่มุมปากของเธอ หาทางให้มันเข้ามาทำงานใกล้ๆฉัน ฉันจะสั่งสอนมันเองว่าอย่ามาลองดีกับยามาซากิ เคยโกะ อาคิระได้รับข้อเสนอ ที่เขาปฏิเสธไม่ได้ให้เข้ามาทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาด ในอาคารสำนักงานใหญ่ของยามาซากิกรุ๊ป มันคืองานที่ดูเหมือนจะสบายกว่าเดิม แต่เขารู้ดีว่านี่คือเกมของเคยโกะโลกใหม่ ที่เขาเหยียบย่างเข้ามาเต็มไปด้วยความหรูหราจนน่าเวียนหัว ผู้คนแต่งกายด้วยเสื้อผ้าแบรนด์เนมราคาแพง พูดจาด้วยถ้อยคำสวยหรูแต่แฝงไปด้วยความเสรังและไร้หัวใจ มันช่างแตกต่างจากโลกที่เต็มไปด้วยฝุ่นดินและหยาดเหงื่อของเขาอย่างสิ้นเชิงทุกวัน อาคิระต้องเผชิญกับการดูถูกเหยียดหยามจากพนักงานบางคนและสายตาเย็นชาที่จับจ้องมาจากห้องทำงานชั้นบนสุดของเคยโกะ เธอมักจะเรียกใช้เขาด้วยเรื่องเรื่องเล็กน้อยๆ ที่ไม่จำเป็น ราวกับต้องการย้ำเตือนสถานะอันต่ำต้อยของเขา แต่เขาก็ก้มหน้าทำงานของตนเองไปอย่างเงียบๆรักษาความซื่อตรงและความทรหดอดทนไว้ได้อย่างน่าประหลาดใจ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ขณะที่อาคิระกำลังทำความสะอาดห้องพักผ่อนผู้บริหารในช่วงดึกสงัด ในเมื่อมันอยากจะเล่นเกม ฉันก็จะเล่นกับมัน รอยยิ้มเย็นเยียบปรากฏขึ้นที่มุมปากของเธอ หาทางให้มันเข้ามาทำงานใกล้ๆฉัน ฉันจะสั่งสอนมันเองว่าอย่ามาลองดีกับยามาซากิ เคยโกะ อาคิระได้รับข้อเสนอที่เขาปฏิเสธไม่ได้ให้เข้ามาทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาดในอาคารสำนักงานใหญ่ของยามาซากิกรุ๊ป มันคืองานที่ดูเหมือนจะสบายกว่าเดิม แต่เขารู้ดีว่านี่คือเกมของเคยโกะโลกใหม่ที่เขาเหยียบย่างเข้ามาเต็มไปด้วยความหรูหรา จนน่าเวียนหัว ผู้คนแต่งกายด้วยเสื้อผ้าแบรนด์เนม ราคาแพง พูดจาด้วยถ้อยคำสวยหรู แต่แฝงไปด้วยความเสแสร้งและไร้หัวใจ มันช่างแตกต่างจากโลกที่เต็มไปด้วยฝุ่นดินและหยาดเหงื่อของเขาอย่างสิ้นเชิงทุกวัน อาคิระต้องเผชิญกับการดูถูกเหยียดหยามจากพนักงานบางคน และสายตาเย็นชาที่จับจ้องมาจากห้องทำงานชั้นบนสุดของเคอโกะ เธอมักจะเรียกใช้เขาด้วยเรื่องเล็กน้อยที่ไม่จำเป็นราวกับต้องการย่ำอื่นสถานะอันต่ำต้อยของเขา แต่เขาก็ก้มหน้าทำงานของตนเองไปอย่างเงียบผี เขาบังเอิญเห็นเคยโกะนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวในมุมมืดแสงจันทร์สาดส่องให้เห็นในหน้าที่เปียกชุ่มไปด้วยน้ำตา และแววตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดอย่างสุดซึ้ง ภาพนั้นทำให้อาคิระตกใจ เขารีบหลบออกไปเงียบเงียบแต่ภาพนั้นยังติดอยู่ในใจความรู้สึกบางอย่าง ที่อธิบายไม่ได้เริ่มก่อตัวขึ้น เคยโกเองก็เริ่มฝันร้ายถึงอดีตบ่อยขึ้น ภาพของทัตสึยะชายหนุ่มคนรักที่เธอทอดทิ้งไป พร้อมกับเลือดเนื้อเชื้อไขของตัวเอง เมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อน วนเวียนอยู่ในความทรงจำความรู้สึกผิดบาปที่ถูกกดทับไว้เนิ่นนาน เริ่มผุดขึ้นมาทรมานจิตใจเธอ และบางครั้ง บางครั้งเธอก็รู้สึกว่าดวงตาของอาคิระเด็กหนุ่มกำกำมังกรคนนั้น ช่างคล้ายคลึงกับดวงตาของทัตสึยะเหลือเกิน ความคล้ายคลึงที่ทำให้หัวใจของเธอสั่นสะท้านอย่างประหลาด อิชิดะมาซารุสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในตัวเจ้านายหญิงเหล็กของเขา เคยดูเหม่อลอยและหงุดหงิดง่ายกว่าปกติ โดยเฉพาะเมื่อมีเรื่องเกี่ยวข้องกับคาวาซากิอาคิระด้วย สัญชาตญาณของคนที่ทำงานใกล้ชิด และต้องการรักษาตำแหน่งของตนเอง อิชิดะจึงเริ่มสืบประวัติของอาคิระอย่างลับๆ เขาพบว่าอาคิระเป็นเด็กกำพร้า แม่เสียชีวิตตั้งแต่เขายังเด็ก ส่วนพ่อความคล้ายคลึงที่ทำให้หัวใจของเธอสั่นสะท้านอย่างประหลาด อิชิดะ มาซารุสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ในตัวเจ้านายหญิงเหล็กของเขาเคยโกะดูเหม่อลอยและหงุดหงิดง่ายกว่าปกติ โดยเฉพาะเมื่อมีเรื่องเกี่ยวข้องกับคาวาซากิอาคิระด้วยสัญชาตญาณของคนที่ทำงานใกล้ชิด และต้องการรักษาตำแหน่งของตนเอง อิชิดะจึงเริ่มสืบประวัติของอาคิระอย่างลับๆ เขาพบว่าอาคิระเป็นเด็กกำพร้า แม่เสียชีวิตตั้งแต่เขายังเด็ก ไม่มีใครเคยรู้จักชื่อหรือแม้แต่เห็นหน้าความสงสัยของเคยโกะทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะภาพของทัตสึยะซ้อนทับกับใบหน้าของอาคิระ จนเธอแทบคลั่งวันหนึ่ง เธอตัดสินใจทำในสิ่งที่เธอไม่เคยคิดจะทำมาก่อน เธอสั่งให้อิชิดะหาทางเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของอาคิระมาตรวจอย่างลับที่สุด โดยอ้างว่าเป็นการตรวจสุขภาพพนักงานทั่วไป อย่าให้เรื่องนี้รั่วไหลไปถึงหูใครเด็ดขาด โดยเฉพาะตัวเด็กคนนั้น เคอโกะกำชับเสียงเฉียบ ในขณะเดียวกัน พายุลูกใหม่ก็กำลังก่อตัวขึ้น บริษัทคู่แข่งรายสำคัญเริ่มเปิดฉากโจมตียามาซากิกรุ๊ปอย่างหนักหน่วง โดยขุดคุ้ยประเด็นเรื่องความปลอดภัยในไซต์ก่อสร้างที่เคยเกิดอุบัติเหตุ และปล่อยข่าวฉาวอื่นๆ เกี่ยวกับการบริหารงานที่ไร้มนุษยธรรมของเคยโกะหุ้นของบริษัทดิ่งลงอย่างน่าใจหาย เคยโกะทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อแก้ไขสถานการณ์ เธอไม่รู้เลยว่าอิชิดะอาจมีส่วนรู้เห็นในการปล่อยข่าวบางอย่างเพื่อสร้างสถานการณ์ให้ตัวเองได้ประโยชน์ หรือเพื่อกำจัดอาคิระที่เขามองว่าเป็นเสี้ยนหนาม เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นกลางดึก ปลุกเคอโกะจากภวังค์แห่งความเหนื่อยล้าปลายสายคืออิชิดะ ท่านประธานครับ ไม่มีใครเคยรู้จักชื่อ หรือแม้แต่เห็นหน้าความสงสัยของเคยโกะทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะภาพของทัตสึยะซ้อนทับกับใบหน้าของอาคิระ จนเธอแทบคลั่งวันหนึ่ง เธอตัดสินใจทำในทำในสิ่งที่เธอไม่เคยคิดจะทำมาก่อน เธอสั่งให้อิชิดะห่างเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของอาคิระมาตรวจอย่างลับที่สุด โดยอ้างว่าเป็นการตรวจสุขภาพพนักงานทั่วไป อย่าให้เรื่องนี้รั่วไหลไปถึงหูใครเด็ดขาด โดยเฉพาะตัวเด็กคนนั้น เคยโกะกำชับเสียงเฉียบ ในขณะเดียวกัน พายุลูกใหม่ก็กำลังก่อตัวขึ้น บริษัทคู่แข่งรายสำคัญเริ่มเปิดฉากโจมตี ยามาซากิกรุ๊ปอย่างหนักหน่วง โดยขุดคุ้ยประเด็นเรื่องความปลอดภัยในไซต์ก่อสร้างที่เคยเกิดอุบัติเหตุ และปล่อยข่าวฉาวอื่นๆผลตรวจ ดี เอ็น เอ ออกแล้วครับ น้ำเสียงของอิชิดะราบเรียบจนน่าขนลุก หัวใจของเคยโกกระหน่ำรัว มือที่ถือโทรศัพท์สั่นเทาว่ามา คาวาซากิคิระ เป็นลูกชายของท่านกับคุณทัตสึยะครับ ความเป็นไปได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์สิ้นเสียงของอิชิดะ โลกทั้งใบของยามาซากิ เคอโกะก็พลันมืดดับลง ความรู้สึกผิดบาป ความเสียใจ ความรักที่ไม่เคยได้แสดงออก และความสับสนถาโถมเข้าใส่เธออย่างรุนแรงจนแทบยืนไม่อยู่ ลูกชาย ลูกชายที่เธอทอดทิ้งไปเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อน คือเด็กหนุ่มกรรมกรที่เธอดูถูกเหยียดหยามมาตลอด คือคนที่กล้าท้าทายอำนาจของเธอ คือคนที่เธอ แอบรู้สึกผูกพันอย่างประหลาด แต่ยังไม่ทันที่เคยโกะจะได้ตั้งสติข่าวร้ายอีกระลอกก็ซัดกระหน่ำเข้ามา อิชิดะโทรกลับมาอีกครั้งด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก ท่านประธานครับ ตำรวจบุกมาที่บริษัท พวกเขามีหมายจับคาวาซากิอากิระ ข้อหาเป็นสายลับให้บริษัทคู่แข่ง และมีส่วนรู้เห็นในการก่อวินาศกรรมในไซต์ก่อสร้างครับ เคยโกะตัวแข็งทื่อ นี่มันเรื่องอะไรกัน วินาศกรรม สายลับ หรือว่านี่คือแผนการของอิชิดะที่ต้องการกำจัดอาคิระ และโยนความผิดทั้งหมดให้เขา เพื่อปกปิดความผิดพลาดของบริษัทและตัวเขาเอง ตอนนี้เธอต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิต จะปล่อยให้อาคิระลูกชายของเธอ ต้องรับเคราะห์กรรมในสิ่งที่เขาไม่ได้ก่อ เพื่อรักษาอาณาจักรและชื่อเสียงจอมปลอมที่เธอสร้างมาทั้งชีวิต หรือจะยอมสละทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อช่วยลูกและเปิดโปงความจริงอันเน่าเฟะทั้งหมด ในห้องสืบสวนที่เย็นเฉียบ อาคิระนั่งนิ่ง ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนและสิ้นหวัง เขาไม่เข้าใจว่าทำไมจู่ลู่นเขาถึงกลายเป็นผู้ต้องหาคดีร้ายแรงเช่นนี้ คำพูดบางอย่างของเคยโกะที่เคยพูดกับเขาแปลกแตน แววตาที่เธอมองเขาในบางครั้ง หรือว่าชาติกำเนิดที่แท้จริงของเขา มันเกี่ยวข้องกับเรื่องทั้งหมดนี้ เคยโกะใช้เวลาทั้งคืนครุ่นคิดทบทวนเรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมา น้ำตาแห่งความเสียใจและความรู้สึกผิดไหลอาบแก้มเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ความทะเยอทะยาน ความสำเร็จ ชื่อเสียง เงินทอง ทุกสิ่งที่เธอเคยคิดว่าสำคัญ บัดนี้มันดูไร้ค่าสิ้นดี เมื่อเทียบกับชีวิตของลูกชาย ลูกชายที่โชคชะตานำพาเขากลับมาหาเธอ ในวันที่เลวร้ายที่สุดเช้าวันรุ่งขึ้น ยามาซากิเคยโกะปรากฏตัวต่อหน้าสื่อมวลชนด้วยหน้าที่ซีดเซียว แต่แววตาแน่วแน่ เธอไม่ได้มาเพื่อแก้ตัวหรือปัดความรับผิดชอบ แต่เธอมาเพื่อสารภาพความจริง ดิฉัน ยามาซากิเคยโกะขอรับผิดชอบต่อความผิดพลาด และความบกพร่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในบริษัท ยามาซากิ กรุ๊ปอุบัติเหตุที่ไซต์ก่อสร้างเป็นผลมาจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดของดิฉันเอง เสียงฮือฮาดังขึ้นจากกลุ่มนักข่าว และคาวาซากิ อากิระ เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ เขาคือฮีโร่ที่ช่วยชีวิตเพื่อนคนงาน เขาไม่ใช่สายลับหรือผู้ก่อการร้าย แต่เขาคือลูกชายของดิฉัน ทั้งห้องแถลงข่าวตกอยู่ในความเงียบงันทุกสายตาจับจ้องมาที่เธออย่างไม่เชื่อ สายตาเคยโกะเล่าเรื่องราวในอดีตของเธอ การทอดทิ้งทัตสึยะและลูกในท้อง เพื่อความทะเยอทะยานของตัวเอง น้ำเสียงของเธอสั่นเครือ แต่หนักแน่น เธอยอมเปิดโปงความเน่าเฟะในบริษัท รวมถึงแผนการชั่วร้ายของอิชิดะ มาซารุ ที่พยายามใส่ร้ายอาคิระเพื่อปิดบังความผิดของตนเองอิชิดะถูกจับกุมในเวลาต่อมา อาณาจักรอัญญามาซากิกรุ๊ปสั่นคลอนอย่างหนัก หุ้นตกต่ำจนแทบไม่เหลือราคา เคยโกะอาจจะต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอสร้างมา แต่ในวินาทีนั้น เธอไม่รู้สึกเสียดายเลยแม้แต่น้อย เธอไปเยี่ยมอาคิระที่สถานีตำรวจ หลังจากที่เขาได้รับการประกันตัวด้วยความช่วยเหลือจากทนายที่เก่งที่สุดที่เธอจ้างมา อาคิระมองเธอด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น เสียใจและสับสน ทำไม ลูกชายของดิฉัน ทั้งห้องแถลงข่าวตกอยู่ในความเงียบงันทุกสายตา จับจ้องมาที่เธออย่างไม่เชื่อสายตาเคยโกะเล่าเรื่องราวในอดีตของเธอ การทอดทิ้ง ทัตสึยะ และลูกในท้องเพื่อความทะเยอทะยานของตัวเอง น้ำเสียงของเธอสั่นเครือ แต่หนักแน่น เธอยอมเปิดโปงความเน่าเฟะในบริษัท รวมถึงแผนการชั่วร้ายของอิชิดะมาซารุ ที่พยายามใส่ร้ายอาคิระเพื่อปิดบังความผิดของเอง อิชิดะถูกจับในเวลาต่อมา อาณาจักรยามาซากิกรุ๊ปสั่นคลอนอย่างหนัก หุ้นตกต่ำจนแทบไม่เหลือราคา ทำไมคุณถึงทำกับผมแบบนี้ กับพ่อแบบนั้น เสียงของเขาแหบพร่า เคยโกะทรุดตัวลงคุกเข่าต่อหน้าเขา น้ำตาไหลพราก แม่โคดแม่ผิดไปแล้ว ยกโทษให้แม่ได้ไหม อาคิระคำว่าแม่ ที่หลุดออกมาจากปากของหญิงที่เคยเย็นชาเหมือนน้ำแข็งทำให้หัวใจของอาคิระกระตุกวูบ ความเกลียดชังที่เคยมีเริ่มอ่อนลง เมื่อเห็นความเจ็บปวดและความเสียสละอย่างแท้จริงของผู้หญิงตรงหน้า ผู้หญิงที่เป็นแม่ของเขาหลายปีผ่านไป ยามาซากิกรุ๊ปล่มละลายไปแล้ว เคยโกสูญเสียทรัพย์สิน และอำนาจทั้งหมดที่เคยมีใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายในบ้านหลังเล็กชานเมืองโตเกียว แต่หน้าของเธอกลับดูมีความสุขและสงบ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน อาคีไม่ได้เลือกที่จะเดินในเส้นทางธุรกิจ เขาเรียนกฎหมายและกลายเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิคนงานและผู้ด้อยโอกาสในสังคม ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเคยโกะค่อยพัฒนาไปอย่างช้า ความเจ็บปวดในอดีตยังคงอยู่ แต่ความเข้าใจและการให้อภัยเริ่มเข้ามา แทนที่ภาพสุดท้ายที่เราเห็นคือ อาคิระและเคโกะกำลังช่วยกันปลูกต้นซากุระเล็กๆ ในสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ที่มองเห็นโตเกียวสกายทรีอยู่ไกลลิบแสงแดดยามบ่ายอ่อนทัน สาดส่องลงมา อาบร่างของคนทั้งสอง รอยยิ้มบางปรางปรากฏ ขึ้นบนใบหน้าของพวกเขาเป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหวัง ความหวังสำหรับการเติบโตการเยียวยา และอนาคตที่ดีกว่า แม้ว่าทุกอย่างจะเริ่มต้นจากความมืดมิด และความเจ็บ